และในห้าธรรมชาติเนี้ยหนึ่งในนั้นคือร่างกายเราถูกต้องไหม ฟังดีๆนะตามดีๆนะ ว่าความเป็นของฉันเนี่ยมีกี่อย่าง ดังนั้นความเป็นของฉันไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียว นะมีร่างกาย นะรูปมีเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆมีสัญญาความจำได้หมายรู้มีสังขารความปรุงแต่งมีวิญญาณ ความรู้แจ้ง จิตมโนวิญญาณสามอันนี้อันเดียวกัน นะ ห้าธรรมชาตินี้ทุกคนกำลังยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ผู้ที่ยึดถือถูกเรียกว่าสัตว์ดังนั้นทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์พระเจ้าเองก็เรียกพระองค์ว่าสัตว์แต่พระองค์เป็นโพธิสัตว์สัตว์ที่จะมาตรัสรู้ นะและตรัสรู้แล้วก็เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เทวดาก็ถูกเรียกว่าสัตว์สัตว์แปลว่าผู้ยึดติด ยึดติดอะไร ยึดติดขันธ์ห้า นะ เรากำลังยึดติดขันธ์ห้าว่าเป็นของเรา ประโยชน์อะไรรู้ตรงนี้พระเจ้าให้อุบายอีกลองเอาใจเราเนี่ยมานั่งรู้ลมหายใจสิ ใครเคยนั่งรู้ลมหายใจ จะรู้ว่า ใจอยู่กับลมตลอดไหม ตลอดไหม ไม่ตลอด ใจมีการเคลื่อนหลุดออกไป ไปคิดไปนึกบ้างถูกต้องไหม นั่นแหละ โยมจะเห็นว่าสองธรรมชาติที่มีแน่ๆคือกายกับใจถึงจะจับมันมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันก็ยังไม่ยอมอยู่ มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมา เห็นไหม พุทธเจ้าเรียกนี้ว่าการมาการไป มีการมาการไป นะ เนี่ย ขณะที่เราไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า ภพเกิดแล้ว คือที่เกิดของเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วใจไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ใจมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปตลอดเวลาขณะที่หลุดไปคิด เราไม่รู้ลมหายใจแล้วใช่ไหม เราดึงกลับมารู้ลมความคิดดับไปใช่ไหม นี่ เห็นไหมหนึ่งธรรมชาติในห้าธรรมชาติเนี่ยหนึ่งธรรมชาติที่สัตว์คือผู้ยึดติดไม่เคยปล่อยเลยคือใจ ดังนั้นสัตว์ พวกเราเนี่ยสัตว์ ไม่ได้ยึดกายเป็นหลักนะยึดจิตเป็นหลัก จิตไปอยู่ตรงไหนเราจะเกิดการรับรู้ตรงนั้น พุทธเจ้าจึงบอกขณะที่จิตไม่ได้อยู่กับกายของเราเนี่ยกายไม่มีวิญญาณคลองไม่มีจิตคลอง กายเธอจะแตกทำลายได้ง่าย พุทธเจ้าจึงสอนนักสอนหนาให้เราเอาจิตมาเกาะที่กายให้มาก เอาจิตมาดำรงอยู่ที่กายเพื่อให้กายเนี่ย ปลอดภัย นะให้กายไม่ชำรุดเสียหาย ที่พระองค์เปรียบเหมือนเรือนตัวเรือนที่หลังคามันรั่วฝนตกลงมามันจะซึมเข้าตัวเรือนตัวเรือนจะเปียกแฉะและผุพัง นะ เหมือนกันถ้าเราเอาจิตออกจากกายไปเรื่อยๆอันดับแรกฟุ้งซ่าน อันดับต่อมาคือจะเริ่มวิปลาส นะ อ่าดังนั้นพวกวิปลาสคือพวก ปรุงแต่งจินตนาการมากจิตไม่เกาะอยู่กับกาย นะ พุทธเจ้าจึงสอนกายคตาสติเอาจิตกลับมาที่กายให้เป็นประจำสม่ำเสมอ สังเกตต่อไป แค่โยมนั่งรู้ลมหายใจ จิตไม่ยอมอยู่โยมก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามา เวลาร่างกายหลับใจไปต่อไหม ไปต่อไปคิดไปนึกก็ฝันไป เวลาร่างกายป่วย ใจโยมยังคิดต่อไหม ยังคิด คิดเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วถ้าร่างกายโยมตายโยมคิดว่าใจมันยังเคลื่อนต่อไหม เคลื่อนไม่เหลือหรอก เพราะเรายังไม่ได้ รู้อุบายในการปล่อยวางใจ แล้วเราจะไม่ยึดใจต่อได้ยังไง ดังนั้นใจไปตรงไหน ก่อนตาย พุทธเจ้าจึงบอกสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น